จ๊ะ นงผณี ร่วมงานกับสาวสวยคนนี้ คอนเฟิร์มนี่แหละคือมืออาชีพ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนต่างเฝ้ารอ อยากให้ทั้งคู่มาร่วมงานกันระหว่างนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดัง จ๊ะ นงผณี มหาดไทย และนางงามสุดฮอต อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง จนกระทั่งวันที่รอคอยก็มาถึงทั้งคู่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงด้วยกัน มอบความสุขให้กับแฟนคลับแบบเต็มที่ งานนี้สาวจ๊ะก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยถึงความในใจ หลังได้ร่วมงานกับอิงฟ้า บอกว่าฉันรักเขามาตลอด และจะรักตลอดไป และบอกถึงตัวตนของอิงฟ้าหลังได้ร่วมงานกันว่า ไม่แปลกใจที่ใครๆก็รักน้อง น้องเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้ ไม่วางท่าว่าฉันคือนางงาม คอนเสิร์ตเมื่อคืนเราไม่ได้ซ้อมกันเลย แต่มันก็ออกมาดี ออกมาสนุก เพราะความเก่งและความเข้าถึงง่ายของน้อง เราเล่นอะไรไป น้องรับและเล่นกับตลอด นี่แหละคือมืออาชีพ อิงฟ้ามหาชน ในขณะที่อิงฟ้าโพสต์อินสตาแกรมเผยความในใจหลังได้ร่วมงานกับพี่จ๊ะว่าคอนเสิร์ตอิงจ๊ะวันนี้สนุกมากๆเลย ขอบคุณพี่จ๊ะที่มาร่วมสนุกกับมิสแกรนด์ ไม่เคยผิดหวังสักครั้งที่ได้ร่วมงานกับพี่เลย น่ารัก และวันนี้ในที่สุดก็มีรูปคู่แล้ว ขอลงไว้รูปแรกเลยนะ รักนะ